โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ หลังจากที่เราดูรีวิวของค่ายลีกกันไปเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่าเยอะมากจริงๆนะครับ วันนี้นะครับมีทีเด็ดที่เปิดพิงแต่เดือนมีนาคมนะครับ ตอนนี้ก็เดือนธันวาคมแล้วนะครับ ซึ่งผ่านมาประมาณ9เดือนนะครับ ค่ายได้ทำผลงานเสร็จแล้วก็ส่งมาถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานนี้ก็คือค่าย ชู นี่นะครับผมเป็นคู่แต่งงานนะครับผมนี่คู่แต่งงานนะครับของค่าย GD Studio นะครับผมหรือว่า Great Design Studio นั่นเองนะครับ ก็ผลงาน Dragon Ball นะครับชุดนี้นะครับเป็น ชุดแรกนะครับ เรียกว่าในซีรีส์ของค่าย GD แล้วกันนะครับ ค่าย GD เนี่ยก็ตัวนี้เนี่ยเป็นชุดแรกเนาะก็เป็นโกคูกับจีจี้นะครับที่ขี่รถไปฮันนีมูนนะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ของลายจะเป็นโกคูและโกฮังนะครับที่ขับมอไซค์นะก็จะเป็นรถสีฟ้ากับรถสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะแบ่งเป็น2สีนะครับ ที่เอามาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับเป็น รถคู่แต่งงานนะครับที่เป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับผมค่ายก็ได้ทำออกมาตามแบบฉบับของมังงะแล้วก็แอนิเมชันนะครับผม สำหรับผลงานที่ 3 ของทางค่ายนะครับจะเป็น มาสเตอร์โรชินะครับหรือว่าเป็นผู้เฒ่าเต่าที่ขี่มอไซค์มังกี้นะครับกับโกคูนะครับที่ขี่มอไซค์มังกี้คือเป็นงานที่ลอกเลียนมาจากงาน PVC นะครับงานชุดที่3นะครับของค่าย GD นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างานที่ใช้เวลาตั้ง 9 เดือนนะครับจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ ซึ่งกล่องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ 2-3 กิโลได้นะครับสำหรับงานชุดนี้เนาะก็ความพิเศษนะครับของงานชุดนี้เนี่ยเท่าที่เราเห็นตอนเปิด pre-order ก็สามารถเปิดไฟหน้าของรถได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระบบต่างๆในชุดนี้นะครับ จะออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับผมโอเค ก็รอมานานเหลือเกินนะครับ จริงๆเนี่ยค่ายส่งเลข tracking ให้ตั้งแต่เดือน 11 นะครับ ก็คือพฤศจิกายนนะครับ แต่ว่าของเนี่ยเหมือนกับว่าตี tracking ไว้ก่อนแต่ยังไม่ตีของออกนะครับค่ายก็เพิ่งตีของออกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็มาถึงไทยเรียบร้อยนะครับ ก็ของผมจะโชว์วันนี้นะครับ ที่จะแกะรีวิวให้ดูเลยก็จะเป็น 2 สีเลยครับ ทั้งเป็นสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ ซึ่งความแตกต่างก็จะอยู่ที่สีเท่านั้นเองนะครับแพ็กเกจด้านในอะไรต่างๆคงจะเหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีเขียวกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอวางสีแดงไว้ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราแกะกันเลยแล้วกันนะ โอ้โห กล่องออกมาน่ารักกรุบกริบนะครับผมก็ กล่องนะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เป็นตัวโกคูจีจี้แล้วก็เป็นตัวคือเอาตัวงานปั้นนะครับ ถ่ายแล้วก็มาทำเป็น art box นะครับผม ข้างตรงนี้จะเป็น ชื่อค่ายนั่นแหละนะครับ GD Studio หรือว่า Great Design นั่นเองนะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นตัวงานปั้นทั้งหมดเลยนะ ก็ง่ายๆนะครับแต่นี้เป็นสีเขียวเนาะไม่รู้ว่าตัวกล่องสีแดงเนี่ยแพ็กเกจเขาจะแตกต่างกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเนาะก็เดี๋ยวตัวนี้ไปก่อนนะครับแพ็คโฟมนะครับผม รู้สึกว่าจะแข็งด้วย โอ้ให้อะไรมาด้วยเนี่ย จุ๊บโอ้มีถุงมือมาให้ด้วยนะครับแหมพัฒนานะ โอ้น่ารักกรุบกริบมากเลยอะนี่นะครับเป็นแพ็กเกจนะครับเล็กๆนะครับแล้วก็มีสายคาดให้อยู่2เส้นนะครับผม เนาะแล้วก็ ด้านบนนะครับนี่ มันจะมี โฟมนะครับที่เป็นสีดำเนาะแล้วก็จะเป็นก้านอยู่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าค่ายเนี่ย มาในลักษณะไหนแล้วก็มีถุงมือมาให้ด้วยนะครับ ถุงมือแม่งเล็กจังวะใส่ได้ไหมเนี่ย ทำไมนิ้วมันเล็กจังเลยอะ ไม่คิดว่าคนแกะจะตัวใหญ่บ้างไงเนี่ยโอเคให้มาก็ใช้นะครับข้างเดียวพอรู้สึกอึดอัดนะครับ แล้วก็แกะสายรัดออกนะ สายรัดนี่มีเขียนด้วยนะครับว่า Great Design Studio นะครับก็เป็นชื่อค่ายเลยอะ โอเค อันนี้ไม่ต้องแกะออกนะครับเพราะว่าเขาเอาไว้เป็นการกระแทกนะเวลาเราเก็บลงกล่องนะ เปิดถูกทางหรือผิดทางวะเนี่ยอ่ะหัวมาก่อนแล้วกันหัวออกมาแล้วนะครับ อะไรวะเนี่ยเปิดผิดทางเหรอวะ เอาช่างมันนะครับก็เมื่อกี้เนี่ยหัวโกคูมันอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะดูแบบนี้ได้แพ็กเกจนี้นะครับก็จะมาแบบนี้เลยนะครับจะมีรูเพื่อที่จะตัวนี้จะเป็นเดือยของตัวรถนะครับแล้วก็ มีเสาธงนะครับแล้วก็มีขาตั้งนะครับแล้วก็มีใบเซอร์หัวจีจี้หัวโกคูนะครับอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย แล้วก็ในส่วนนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ โอ้ตัวนี้เป็นก้านใสใหญ่เลยนะครับ เป็นตัวรถนั่นเองนะโอ้ผมเปิดผิดทางนี่หว่าไอ้เหี้ย ผิดทาง มันต้องทางนี้ โอเคไม่เป็นไร ปึ๊บขอวางนี้ไว้ก่อนนะกัน ส่วนแรกนะครับจะเป็นฐานนะครับผม โอ้โห มีลายน้ำด้วยนะ นี่นะครับเป็น Great Design แล้วก็สกรีนตัวงานแล้วก็มีลายน้ำสีทองวิบวับวิบวับนะครับผม ก็เป็นลายน้ำของ Great Design นั่นเองนะครับ วางลงไปนะครับตัวรถเนี่ยนะครับ เดี๋ยวออกมาก่อน โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตัวรถเนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าน้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะหนักเลยอะ แล้วก็จะมีที่ให้ใส่ถ่านนะครับอยู่ ด้านหลังนะครับซึ่งน่าจะเป็นถ่านเมกะดุมนะครับ โหใช้หลายก้อนด้วยนะ เดี๋ยวเราวางไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็วางมา ในชุดของมันนะครับ หัวนะครับ หัวโกคู นี่ผมคือพริ้วมาก วางลงไปนะครับ ชุนี่กำลังมอง สีภรรยาอยู่ ลักษณะอย่างนี้นะครับ หน้ารถก็เขียนว่าแคปซูลนะครับผมนี่หัวจีจี้นะครับจีจี้เป็นคนขับนะ หัวจีจี้นี่เขาแพ็คมาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า จะงอยผมอะไรต่างๆไม่ใช่จะงอยผมนี่คือในส่วนของผมที่มันพิ้วไปกับสายลมเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายนะครับแล้วก็มีเวล แต่งงานด้วยนะ นี่เป็นหัวของ จีจี้นะครับผม ต้องบอกว่าโคตรเสี่ยงนะครับในการขนส่งมากๆอ่ะคือดูดิชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบโหมันพลิ้วไปไหนเนี่ย แล้วก็ยัดลงไปในเดือยนะครับ นี่ ไหนดูซิจีจี้โอเคยัง โอเคแล้วนะครับผมนี่แล้วก็ จะมี อันนี้เป็น ขาตั้งไบเซอร์นะครับนี่นะครับผมเป็น Great Design นะครับก็คือเป็น3 Limited 399 ตัวนะครับ International นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่61นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น โกคูจีจี้นะครับ นี่สีทองเลยนะ แล้วก็มีขาตั้งอย่างนี้นะครับ วางลงไปเลยอยากได้แบบไหนแนวไหน นี่โอ้โห โอเคแล้วก็ชิ้นส่วนสุดท้าย ในงานชิ้นนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นธงนะครับที่อยู่ด้านท้ายรถนั่นเองนี่ใส่เข้ามาเรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูภาพเต็มๆของงานชุดนี้นะครับทุกท่านนี่แหละครับนี่ก็คืองานของ ชุดนี้นะครับผมเป็น Great Design นะครับเดี๋ยวเราจะแกะนะครับตัวสีแดงแล้วก็มาวางคู่กันนะครับผมก็คือดูตัวงานเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ลงสีมาได้ดีเลยนะครับแต่ว่าจะติดที่ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอยู่วางทิ้งไว้ที่โรงงานค่อนข้างนานนะครับนี่ส่วนสุดท้ายที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับเป็นส่วนนี้นะครับก็คือเป็นธงที่อยู่หลังรถนะครับมันก็โบกสะบัดตามลมนะครับเพราะว่าไอ้รถเนี่ยก็ขับไปเร็วฟิวเลยนะครับแล้วก็นี่ ใบเซอร์บวกฐานนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับใน สีแดงนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องเปิดไฟเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยมา เปิดกันอีกทีนึงเพราะว่ามันใช้ถ่านเมกะดุมค่อนข้างหลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะครับซึ่ง เราหลังๆมาผมไม่ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ เพราะว่าถ่านค่อนข้างแพงแล้วก็ ใช้ได้แบบแป๊บเดียวก็หมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสีแดงก่อนนะครับ ดูสีแดงก่อน โอเคนี่นะครับ เป็นสีแดงเนาะเดี๋ยวดูก่อนว่าแพ็กเกจเนี่ยเขาจะทำออกมาแตกต่างกับไอตัวสีเขียวหรือเปล่านะครับ ความจริงเนี่ยถ้าจะทำจริงนะแพ็กเกจมันต้องคนละสีเว้ย คือไอ้กล่องนี้เนี่ยมันบอกสีอยู่ข้างหน้านะครับ ว่าเป็นแดงหรือเขียวนะครับ ถ้าค่ายเจ๋งจริงนะครับ กล่องที่จะเอาออกมาตอนนี้ต้องเป็น รถสีแดงนะครับ เห็นแทนแมว รถสีเขียวเหมือนกันนะครับผม ไม่ลงทุนแพ็กเกจสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือทำล็อตเดียว แจงสีที่กล่องข้างนอก โอเคไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ เหมือนเดิม ค่ายก็ให้ถุงมือมาด้วยนะ หันให้ถูกทางนะครับ หันให้ถูกทางก็คือ มันจะมีแพ็คความหนาแพ็คหนากับแพ็คบางครับ ก็คือแพ็คบางจะอยู่ด้านล่างแพ็คหนาจะอยู่ด้านบนนะครับ สังเกตที่ด้านล่างแพ็คบางจะมีเดือย เอา หายไปไหนวะ อันนี้ทำไมไม่เหมือนที่แล้ววะ ชิบหายแล้ว เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ แกะก่อน นี่แกะถูกมันต้องเป็นอย่างนี้ สีแดงแม่งสวยว่ะ ฐานมา ฐานเนี่ยเป็นฐานสีเดียวกันนะครับ ตัวรถมา โอ้เดือยมันมาแยกนี่หว่า แต่ว่าสีเขียวเดือยมัน ติดมาด้วยกันนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ย เดือยมันมาต่างหาก เดือยแยกมาเลยนะ คือดีอะแบบเนี้ย เดือยต้องบอกว่าแข็งแรงมากนะครับ เฮ้ย ทำไมมันใส่ไม่ได้วะ อ๋อโอเค นี่ทุกท่านจะให้ดูคือไอ้ตรงใส่ถ่านเนี่ยเขา มีฝาปิดให้ป่าวะ นี่นะครับ มันจะเป็นจุดที่ใส่ถ่านนะ มันเขียนว่า 1.5 โวลต์คูณ 3 นะครับ ซึ่งเป็นถ่าน AG 13คูณ30 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นถ่านเมกะโดมนั่นแหละนะครับ แต่ผมจะต้องไปหาถ่านเมกะโดมเพื่อ เอามาเปิดไฟให้ทุกท่านได้ดูนะครับ โอ้ โฟมเยอะซะเหลือเกินตัวนี้ <laughs> โอเค ก็จะเป็นหัวของโกคูนะครับ เห็นไหมเหล็กนะ วางลงไปปุ๊บก็เข้าล็อกเลยนะครับ แล้วก็ระวังที่สุดคือหัวจีจี้นะครับ อย่างที่ให้ดูไปในตอนแรกนะครับ คือ ปลายผมของจีจี้เนี่ยค่อนข้างพริ้วกับ สายลมนะครับ แล้วค่ายก็โอ้โห ทำออกมาค่อนข้างอันตรายนะครับ แต่ว่า แกะมาตัวที่2ก็ยังไม่มีอะไรเสียหายนะ ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะมากอะ โอเคในจุดนี้ก็เสร็จไปเสาธงหลังรถนะครับต้องบอกว่า ตอนเปิดพีนะครับสีเขียวคนพีเยอะมากนะสีนี้คนพีเยอะมากแต่ว่าพอตอนของเสร็จนะครับต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนะที่จับอยู่ตอนนี้นะครับที่กำลังแกะอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับรู้สึกว่าสีแดงจะสวยกว่านะครับความรู้สึกส่วนตัวนะครับแต่ว่าสีเขียวเนี่ยก็สวยอีกแบบนึงแต่ว่าผมรู้สึกว่าสีแดงเนี่ยมันลงสีได้ค่อนข้าง มิติค่อนข้างเยอะกว่าได้ลมกว่าแหละป้ายอันนี้ฐานวางป้าย ป้ายอยู่นี่ตัวนี้ได้ตัวที่ 341/399 นะครับต้องบอกว่า limited 399 ตัวนะครับจะรวมกันทั้ง2สีนะครับซึ่งอาจจะแบ่งกันสีละครึ่งนะครับก็คือ200ตัวเป็นสีเขียว01ถึง199 ก็ได้นะครับหรือว่า01ถึง200เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็201ถึง399เป็นสีแดงนะครับผมค่ายก็จะแบ่งไว้แบบนี้นะครับ นี่ โอ้โห แล้วก็เห็นมีอะไรแข็งๆให้มา เมื่อกี้เหมือนผมแกะไม่หมดเลยนะครับ นี่ให้อะไรมาไม่รู้แข็งๆเยอะแยะไปหมดเลย หรือว่ามันเอามาไว้กันกระแทกเฉยๆวะโอ้ ให้ฐานมาอยู่เว้ยกี่ก้อนเนี่ย ให้ฐานมา โอ้ my god น่าจะให้มาครบแหละนะครับ มันอยู่ในหลุมนี้นะหลุมที่อยู่ในเนี่ยแกะให้หมดนะครับ ต้องไปหาอะไรคีบออกมาน่ช่วงนี้เนี่ยค่ายแบบไม่ค่อยแถมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นึกว่าจะต้องไปหาเอง ให้ฐานมาอยู่ มันต้องแบบนี้ดิไม่ใช่เหมือนอะไรนะ โซสเกลปิงโกฮังนะครับ แม่งไม่มีอะแดปเตอร์มาให้ คนก็ต้องไปหาอะแดปเตอร์กันวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีแผ่นแข็งๆนะที่ผมโยนลงมาตอนแรกอันนี้คิดว่าเนี่ยเป็นฝาปิดนะครับ โอเคผมได้ฐานมาแล้ว3ก้อน ค่ายแยกถุงมาเลยนะครับฐานเนี่ย แยกถุงมาครับกลัวว่าฐานมันจะมาชนกันนะครับแล้วก็เกิดปฏิกิริยาจะมีน้ำกรดไหลออกมาอะไรอย่างนี้นะครับภายในตัวกล่องค่ายก็มีความรอบคอบอยู่เหมือนกันนะครับ เราไม่ผิดอันนี้เป็นฝา ปิดรางถ่านของตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ยอัดมาโคตรแน่นเลยนะครับเป็นกาวดินน้ำมันนะครับไม่ได้ใช้โอเค เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน ปึ๊บเอาหัวออกก่อนอ่ะ ยก โอเค ใส่ถ่านเข้าไป เช็ดเค เช็ดเค เอาลูเว้ย เชี่ยเอา แม่งเหนือความคาดหมายสุดๆเลยนะครับ เอา สีเขียวให้ถ่านมาทั้ง4ก้อนทีนี้ อะไรวะเนี่ย ค่ายเบอร์หรือว่าอยากจะแถม สีเขียวให้ถ่าน4ก้อน ใครที่ไม่ได้4ก้อนของผมก็ ไม่ต้องทวงผมนะครับอันนี้ค่ายเขาให้มานะครับคุณอาจจะได้3หรือ4ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมดูเนี่ยนะครับตัวนี้ให้มา3ก้อนเป๊ะพอดี แต่ว่าของผมเนี่ยแกะออกมา สีเขียวเนี่ย ให้มา4ก้อนนะครับ แต่ว่ามันใส่3ก้อนเท่ากันนะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบนะครับแล้วก็การใส่ฐานนะครับของ ทั้ง2ชุดนี้นะครับซึ่งเป็นงานชุดเดียวกันแต่ว่าแตกต่างกันที่สีนะครับผม ตัวนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นสีเขียวนะครับซึ่งธงจะเป็นธงสีแดงแล้วก็ชุดเจ้าบ่าวจะเป็นชุดสีน้ำเงินนะครับและชุดเจ้าสาวก็จะเป็น สีขาวแล้วก็เวลเป็นสีขาวนะครับส่วนชุดนี้นะครับจะเป็นรถสีแดงนะครับป้ายทะเบียนเดียวกันนะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงเนาะเรื่องป้ายทะเบียนแล้วก็ ชุดเจ้าบ่าวจะเป็นสีดำตัดขอบม่วงนะครับแล้วก็ธงจะเป็นธงสีชมพูเจ้าสาวนะครับก็จะเป็นชุดสีขาวเวลสีชมพูนะครับผม แล้วก็กองเกาะอกของเจ้าสาวก็จะเป็นสีชมพูนะครับเป็นดอกกุหลาบนะครับผมนี่ ก็ทำออกมาได้สวยคนละแบบคนละสไตล์นะครับใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับสำหรับการเปิดไฟนะครับผม ใส่ถ่านไปแล้วเมื่อกี้นะครับการเปิดไฟก็คือสวิตช์เนี่ยนะครับผมจะอยู่ตรงนี้ ไอ้ตารถเนี่ยนะครับเราสัมผัสไปที่ตารถเห็นไหมมันจะเปิด เปิดปิดเปิดปิดสัมผัสนะครับนี่ด้วย โอ้โหโอ้ยนี่ไฟอย่างแรงอ่ะหรือว่ามันหันใส่กล้องวะโอ้ยแรงเหมือนกันเอาเด้เอาเด้โอ้โห คุ้มค่ากับที่รอคอยนะครับทุกท่านใครที่จองไปก็บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ให้ใบเซอร์ให้ฐานวางใบเซอร์อะไรมาอย่างดีนะครับถือว่าทางงานนี้เนี่ยทำออกมาได้คุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆครับส่วนลูกค้านะครับที่ได้ไปนะครับผม ตัวงานที่มีฝุ่นนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับว่ามันจะเป็นมือสองเลยมันเป็นมือหนึ่งนั่นแหละนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าชิ้นงานเนี่ยมันวางอยู่ที่โรงงานค่อนข้างนานและฝุ่นมันจับแล้วเขาก็ เวลาเขาแพ็คเขาก็ปัดปัดปัดแล้วก็ลงนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แบบเนียนสะอาดทุกตัวแล้วก็มาปัดเองนะครับอย่าไปซีเรียสกับฝุ่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีฝุ่นทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมอันนี้คือแกะให้ดูนะครับมือหนึ่งเลยนะก็การเปิดไฟอย่างนี้ดูนะครับแล้วก็ปิดไฟก็สัมผัสปิดสัมผัสปิด โหต้องบอกว่าดีมากนะครับสำหรับท่านที่ไม่เปิดไฟนะครับก็อย่าลืมเอาถ่านออกนะครับเดี๋ยวมันจะเกิด กรดในถ่านไหลออกมาแล้วทำให้รางถ่านมันเปื่อยแล้วก็ใช้การไม่ได้นะครับก็ระวังกันด้วยเนาะนี่ อ๋อ เชี่ยมันคือถ้าแบบว่าปิดไฟมืดๆนี่คือแบบ สว่างเลยนะเดี๋ยวผมลองไปปิดไฟดีกว่า โอ้ต้องบอกว่ามืดมากนะครับเปิดไฟรถหน่อยดิขับรถค่ำๆมืดๆโอ้โห โอ้โห เชตต่อ นี่ ว้าว โห ไฟอย่างแรงอ่ะไฟแรง แรงมาก เจ๋งๆตัวนี้แบบว่าคุ้มค่ามากนะครับโอเคท่านโหปิดไฟก็สวยนะครับปิดไฟคือพอมาเปิดไฟหน้าของรถคันนี้คือ เชี่ยโคตรแรงนะครับแรงมากคือไฟแบบอย่างกับไฟฉายอันนึงเลยอ่ะคือแรงจริงๆนะครับคือใช้ไฟ 1.5 โวลต์เนี่ย สามมันก็ 4.5 โวลต์นะครับซึ่งไฟ 4.5 โวลต์ในลักษณะ LED เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็ถือว่าค่ายทำออกมาได้ดีแล้วก็ระบบไฟเนี่ยแจ่มมากนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวงานนะครับแล้วเราก็มาสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันนะครับสำหรับงานชุดนี้นะครับเป็นของค่าย GD Studio นะครับหรือว่า Great Design นะครับเป็น Goku Chichi Honeymoon นะครับทำออกมา2สี2เวอร์ชันนะครับผมก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็สีแดงโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันไปลุยกันเลย โอเคทุกท่านเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับดูรายละเอียดต่างๆของทั้ง2ชุดนี้เนาะก็เดี๋ยวเราดูคันเขียวก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นป้ายเนาะป้ายจะเหมือนกันนะครับก็คือเป็นป้ายคอยนะครับสีทองนะครับผมนี่ก็ค่ายก็ได้ทำออกมานะครับเป็น ตัวโกคูกับจีจี้นะครับในฉากจูบกันเนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็น ชื่อค่ายนะครับ Great Design นะครับแล้วก็มีเลขและ number แล้วก็เลขจำนวนที่ผลิตแล้วก็เขียน INT ก็คือ International นะครับผมโอเค มองไว้ก่อนนะครับโอเคในส่วนของตัวงานนะครับตัวนี้จะเป็นฐานเนาะฐานเนี่ยก็จะเป็นพื้นดินแล้วก็เป็นถนนนะครับจะเชื่อมด้วยก้านใสนะครับผมนี่แล้วก็ออกมาเป็นตัวรถนะครับด้านหน้ารถนะครับจะเขียนว่าแคปซูลนะครับในตาสัญลักษณ์ของรถนะครับนี่ นะจะเป็นสวิตช์นะครับถ้าเราสัมผัสทีนึงปุ๊บมันก็จะเปิดไฟสัมผัสอีกทีก็ปุ๊บก็ปิดไฟนะครับผมถ้าจะเปิดไฟให้เปิดตรงนี้นะครับทุกท่านโอเค ในตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็นสีเขียวเมทัลลิกนะครับเป็นเขียวเงาๆเนาะ ตัวจีจี้นะครับจะแยกออกมานะครับเป็นหัวนะครับแยกออกมาเนาะแต่ว่าตัวเนี่ยจะติดมากับรถเลยนะครับคือค่ายเนี่ยประกอบมาให้เรียบร้อยนะครับตัวโกคูเหมือนกันนะครับจะแยกออกมาแค่หัวนะครับผม นี่นะครับเราจะมองเข้าไปที่กระจกนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับแบบว่า ผัวเมียนะครับขับรถไปเที่ยวชายตามองเมียเมียชายตามองผัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ ในชุดนี้นะครับเป็นชุดสีเขียวเนาะ สูทของโกคูนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินตัดสีฟ้านะครับมีโบสีแดงนะครับซับในสีขาวนะครับส่วนจีจี้นะครับก็จะเป็นชุดสีขาวทั้งชุดเวลก็เป็นสีขาวเนาะดอกกุหลาบสีขาวนะครับแล้วก็ ผมเนี่ยมันก็พลิ้วไปกับสายลมเลยนะไปกับลมเพราะว่ามันเปิดประทุนเนาะรถเปิดประทุนนะครับแล้วก็ ตัวรถก็จะเป็นนี่ตรงนี้จะเป็นประตูนะครับแล้วก็จะมีธงนะครับนี่ ชัดไหม นี่นะครับถ้าเป็นชุดสีเขียวนะครับชุดรถสีเขียวเนี่ยธงจะเป็นสีแดงนะครับด้านหลังรถนะครับผมนี่มีป้ายทะเบียนด้วย85959นะครับผมแต่ว่าไม่มีไฟท้ายนะครับผม ในส่วนของท้ายรถนะครับข้างล่างนะครับจะเป็นที่ใส่ถ่านนะที่ทางค่ายให้มาเนาะนี่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าสวยเลยนี่จีจี้นะครับกำลังขับรถอยู่นะครับข้างในก็จะมีหน้าจออะไรต่างๆนะครับที่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับเป็น กระจกนะครับมองข้างเนาะ มีข้างเดียวด้วยนะครับ กระจกหน้าก็มีกระจกหน้ารถก็มีนะที่ไว้มองหลังรถน่ะ นี่ <laughs> เล็กๆนะครับ น่ารักกรุบกริบนะชุดนี้ ต้องบอกว่าน่ารักกรุบกริบนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับสำหรับ ชุดนี้นะ อันนี้เป็นสีแดงนะครับทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะครับจะแตกต่างที่สีรถเลยหนึ่งเลยสีรถนะครับผมนี่อันนี้เปิดไฟเหมือนกันนะ แล้วก็มาถึงตัวโกคูกับจีจี้นะครับจีจี้เนี่ยก็จะเป็นชุดสีออกเทาๆนะครับแล้วก็ตรงในส่วนของกุหลาบเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับเพราะว่ารถสีแดงเนาะแล้วก็โกคูเนี่ยจะเป็นสูทดำตัดม่วงโบสีฟ้านะครับ นี่เดี๋ยวเทียบกันเลยนะเพราะว่าสีมันค่อนข้างต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าท่าทาง posing เนี่ยเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ธงข้างบนจะเป็นธงสีชมพูนะครับนี่นะครับเป็นธงสีชมพูนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับ ก็จะเป็นสีแดงเมทัลลิกนะครับผมเงาๆเลยนะนี่ก็คือเหมือนกันหมดนั่นแหละต่างกันแค่สีรถนะครับ แล้วก็สีชุดเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่า posing มันเป็น posing เดียวกันนะครับโอ้ยรถชนรถชน แหม่เดี๋ยวก็ได้เรียกประกันกันพอดี นี่ คือต้องบอกว่าคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะว่าพอได้จับได้สัมผัสได้เปิดไฟได้อะไรต่างๆนานาต้องบอกว่าคุ้มมากๆครับสำหรับชุดนี้นะครับผม มา detail ในส่วนของใบหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ขอจีจี้ก่อนนะจีจี้เนี่ยนะครับ อย่างที่ดูเนาะก็ปลายผมของจีจี้เนี่ยมันค่อนข้างเอา ดูยากผมขอดึงออกมาเลยแล้วกัน นะครับ ก็ในส่วนของ ผมจีจี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันค่อนข้างแบบพลิ้วมากอะคือมันเสี่ยงต่อการแตกหักมากนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าค่ายก็ทำออกมาได้ดีทำให้ขนส่งมาเนี่ยนะครับไม่แตกหักอะไรเลยนะถือว่าดีเลยนะครับอันนี้เป็นส่วนของโกคูนะครับผมนี่คือผมต้องยอมรับนะครับว่า ใช้เวลานานจริงแต่ว่างานที่ออกมาเนี่ยนะครับ หัวใบหน้าการลงสีหรือว่าการทำหน้าของงาน ของค่ายนี้เนี่ยคือทำออกมาสวยนะครับ ก็คือแบบองศาอะไรคือมันได้กันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับตัวนี้จะเป็นส่วนของผีหัวขาดเอ้ยไม่ใช่นะครับจีจี้นะครับผมก็จะเป็นเดือยยาวๆนะครับเดือยเหล็กเนาะโกคูนะครับจะเป็นแม่เหล็กนะครับผมก็งงทำไมไม่ทำแม่เหล็กให้หมดเลยวะ น่าเสียดายนะครับผมอยากให้มันเป็นแม่เหล็กทั้งหมดเลย โกคูวางเข้าไปปุ๊บเข้าล็อกเลย จีจี้นะครับต้องหาก่อนว่า รูมันอยู่ตรงไหนนะครับ พอมันลงแล้วก็ปล่อยมันไหลลงไป ปุ๊บนี่ แล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกท่านก็รายละเอียดทั้งสองตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมก็ชอบสีแดง ผมก็ชอบทั้งสองสีแหละคือมันสวยไม่เหมือนกันน่ะคือมันคนละอารมณ์อ่ะแล้วงานมันดีเหมือนกันด้วย สุดยอดนะครับ จองไปไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับทุกท่านเป็นไงกันบ้างครับสำหรับงานชุดนี้นะครับผมให้ไป 8.5 เต็ม 10 คะแนนนะครับผมสำหรับคะแนนที่หักไปนะครับ 1.5 คะแนนนั่นก็คือเรื่องสีนะครับผมสีเนี่ยผมรู้สึกว่าทางค่ายน่าจะทำได้สวยกว่านี้นะครับมันก็เป็นออกเป็นเขียวเมทัลลิกแล้วก็แดงเมทัลลิกนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะค่อนข้างซีดไปนิดนึงนะครับในเรื่องสีของตัวรถแล้วก็คะแนนที่หักไปอีกคะแนนหนึ่งก็คือเรื่องของการ เก็บรายละเอียดของงานในเรื่อง ข้อต่อต่างๆนะครับตรงคอจีจี้เนี่ยนะครับมันเป็นเดือยที่เป็นก้านยาวๆนะครับแต่ว่าโกคูเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับซึ่งจีจี้เนี่ยมันจะหันไปล็อกแรกไปล็อกแรกมาได้นะอันนี้คือส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบนะน่าจะทำให้เป็นเดือยแม่เหล็กทั้งหมดนะครับแต่ว่าค่ายก็ให้กาวดินน้ำมันมาอยู่นะเพื่อที่จะเอามาติดในส่วนของคอจีจี้นี่แหละที่ทำให้มันแบบแน่นขึ้นนะครับแต่ว่าโดยส่วนรวมนะครับงานชุดนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับตัวงานนะครับก็จะมีก้านใสนะครับที่เชื่อมระหว่างพื้นดินแล้วก็ตัวรถนะครับก้านใสนี่ต้องบอกเลยว่าโคตรแข็งแรงนะครับเป็นแท่งอะคริลิกแท่งหนึ่งอ่ะและค่ายก็ออกแบบมาให้แบบมัน match กับตัวรถแล้วก็ตัวฐานนะครับซึ่งใครที่ซื้อไปแล้วลองสัมผัสดูนะครับว่าก้านใสโคตรดีแล้วก็ ของเล่นต่างๆในกล่องนะพยายามแกะออกมาให้มันได้ครบหมดเหมือนผมตอนแรกตัวนี้ผมแกะออกมาไม่มีฐานนะครับก็ไปค้นหาดูได้ให้ฐานทั้ง4ก้อนนะครับถ้าใครจะให้ถุงมือคู่หนึ่งนะครับแล้วก็มีฝาปิด รางถ่าน 3ก้อนนะครับแล้วก็อย่าลืมมีธงด้วยนะแล้วก็หัวจีจี้หัวโกคูอะไรต่างๆนะครับถือว่าทำออกมาได้ perfect นะสำหรับงานนี้ก็ ชอบมากๆเลยนะครับสำหรับส่วนตัวนี้ให้ไปเลยครับ 8.5 เต็ม 10 ก็อย่างที่บอกนะครับหักไปเรื่องสีนั่นแหละแล้วก็การเก็บงานนิดหน่อยๆนะครับแต่ว่าโดยรวมแพ็กเกจ art box แพ็กเกจอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยถือว่าดีนะครับแล้วก็ไม่มีการแตกหักทั้ง2ตัวแกะมาไม่มีการแตกหักเลยนะครับแต่ว่าวอนทุกท่านนะครับเวลา แกะมานะครับอย่าลืม ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับเวลามันแตกหักจะได้เคลมได้นะครับแล้วก็ ระวังนิดนึงในเรื่องส่วนของหัวจีจี้นะครับแกะอย่างระมัดระวังนะครับสำหรับท่านที่ได้ไปเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ Loengnok Toys นะครับก็ติดตามกันไว้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบาย